ก่อนจะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปดีๆต่อๆไปเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาคุยเรื่องของวิธีการสักการะ เทพเจ้าประทานพรความรักนะครับหรือพระตรีมูรตินั่นเองนะครับ ขอพูดถึงพระตรีมูรติแบบคร่าวๆก่อนนะครับพระตรีมูรติเนี่ยเป็นเทพเจ้าในศาสนาฮินดูนะ เป็นการอวตารรวมของพระเจ้าสูงสุดทั้ง3พระองค์นะครับก็คือพระพรหมพระวิษณุและพระศิวะโดยคำว่าตรีมูรติมาจากคำว่าตรีซึ่งหมายถึง3นั่นแหละและคำว่ามูรติหมายถึงรูปแบบจึงหมายถึงรูปแบบของพระเจ้านะครับ ซึ่งลักษณะของพระตรีมูรติเนี่ยจะมี3เศียร6กรนะครับโดยที่คนไทยเนี่ยก็จะนิยมในเรื่องของการแบบขอเรื่องของความรักนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะสมหวังกันนะ โดยที่สิ่งที่จะใช้สักการะพระตรีมูรตินั้นจะเป็นธูปแดง9ดอก เทียนแดงดอกกุหลาบแดงและผลไม้นะครับแต่มีข้อห้ามอยู่ว่าไม่ให้ถวายอาหารคาวทั้งหลายนะฮะจะเว้นก็แต่มะพร้าวน้ำอ้อยน้ำนมสดหรือของหวานนะครับ ในเรื่องของบทสวดขอพรของพระตรีมูรติจะมีดังนี้นะครับ จะมีว่าอาสาธุสาธุสาธุ อุกาสะข้าแต่องค์พระตรีมูรติที่ยิ่งใหญ่ข้าพเจ้าแล้วก็ตามด้วยชื่อตัวเองนะครับแล้วก็ กราบเบื้องบาทแด่องค์ท่านแล้ว พระองค์เคยประทานพรแด่ทวยเทพทั้งหลายผู้ปฏิบัติดีผู้ปฏิบัติชอบทั้งหลายบัดนี้ข้าพเจ้ามากราบเบื้องบาทแด่พระองค์ท่านแล้วจึงขอพรจากพระองค์ซึ่งประทานไว้ณบัดนี้แล้วก็ขอพรไปนะครับเสร็จแล้วก็ให้ สวดต่อนะครับว่าเตสังอัมหากัง พรใดอันประเสริฐจงมาบังเกิดแด่ข้าพเจ้าตุมหากังและจงบังเกิดแด่ผู้คุ้มครองข้าพเจ้า ทีคายุกามหาเดชามหาปัญญามหาโภคา มหายสา มหาลาภา ปัญจวีสติพยันตะทวัตติงสะ ฉันนะวุฒิติโรคันจะ โสรสะ อุบัติอันตรายัญจะ ไอยันติกะอันตรายัญจะพะหีระ อันตรายัญจะ วิระหิตวาโหตุ ยาวะชีวัง พระ วีสติติ ขอให้ความรักที่เกิดขึ้นมานั้นอยู่ตลอดกาลขอให้ความรักที่เกิดขึ้นมานั้นเป็นรักนิรันดร์นะครับอันนี้ก็เป็นบทสวดการขอ บทสวดขอพรพระตรีมูรตินะครับ โอเคครับสำหรับคนโสดหรือใครอยากจะขอเรื่องของเนื้อคู่เนี่ยก็ลองไปขอกันได้นะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปดีๆต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ